อ่ะชนะเลยลูกเออเดี๋ยวกันเกมไม่จบสักทีทั้งวันนะ เอาสีเขียวไหมเราเป็นพวกรักธรรมชาตินะเออสีนั้นก็ดูดีนะ เออเชื่อคนง่ายดีจังเนาะเออ เราบอกสีเขียวดีเด็กก็ว่าดีโอเคเดี๋ยวมันทาสีตรงไหนล่ะ โอ้โห มันทาสีดีกันนี่เลยลูกโอ้ย เป็นว่าเรื่องของเด็กในยุคสมัยของสงครามนะคะซึ่งเกมนี้มันเคยมีภาคแรกมาแล้วภาคหนึ่งนะส่วนอันนี้คือภาคใหม่ที่เขาอัปเดตมาใหม่เราจะมาเล่นภาคใหม่กันเอาเด็กผู้ชายแล้วกันนะคะเนื้อเรื่องมันเหมือนกันว่างั้นเถอะแค่เด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายแค่นั้นเองนะเนี่ยฉันได้สอนให้เขา เนื่องจากเราชอบมังกรนะคะเราก็เลยเลือกมังกรสอนให้คอสเป็นคนที่แข็งแกร่งและก็ยืนได้ด้วยขาของตัวเขาเองเขาสอนอย่างนั้นจริงเหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะแค่จะสู้กับมังกรแค่นี้คือยืนด้วยสองขาเลยเหรอคือตอนแรกอ่ะเราจะช่วยแบกให้แต่น้องคนนี้ดันแบกมาด้วยตัวเองค่ะเพราะว่าฮึดไงตอนเด็กๆเราก็ฮึดนะแบบอยากมีพลังอะไรเงี้ย โอ้ได้มาแล้วนี่สิแบกได้ด้วยตัวเองเลย โอ้แข็งแรงนะเนี่ยเด็กน้อยขอบคุณฮะเราเตือนเขาหน่อยก็ดีนะเพราะว่าเราเตือนเขาหรือว่าเราชมเขาต่อดีวะ เตือนหน่อยแล้วกันนะเพราะเราเป็นแบบติดนิสัยพ่อแม่หัวโบราณเออครั้งต่อไปอ่ะฟังแม่ก่อนที่จะไปเอากล่องได้ปะได้ครับผม อาบน้ำเลยเหรอหรือว่าไปขนของต่อดี อุ้ยอาบน้ำดูดิลงแถบค่าอาบน้ำมันอาการหนักนะลูกเรา
Dirty.
แต่เราจะไปด่าลูกว่าเอ้ยเหม็นจังเลยก็ไม่ค่อยดีเนาะถ้างั้นเราก็พูดว่าไปอาบเลยแล้วกันเนาะเออไปอาบน้ำจ้าผมทำได้ตัวเองส่งมาให้ผมได้ไหมอ่ะส่งอ่ะโตขนาดนี้ก็ต้องอาบน้ำได้เองเลยนะเออดีดีลูกเอาฟองอันนี้ไปขัดสี4 วันนะลูกเออ ผิวดีนะคะเออผ้าเช็ดตัวเอามันอาบเร็วจังวะเอออุ้ยสะอาดเลยคือถ้าเป็นภาคก่อนหน้านี้ภาคหนึ่งอ่ะเราต้องอาบให้เด็กใช่ไหมแต่ภาคนี้เหมือนกับเด็กอาบโตอาบแล้วอาบเองได้นะคะโอ้โหเหมือนเลี้ยงลูกจริงๆนี่ของจริงเลย ผมไปเราไปหวีผมที่ซิงค์ล้างหน้ากันดีกว่านะได้เลยเย่เย่โอเคไป ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนสีเฟอร์นิเจอร์ได้ด้วยนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้จะเปลี่ยนสีเราจะไปตรงกระจกหรือยังไงเฮ้ยมีตัดผมด้วยเหรอหวีผมยังไงอะ หวียังไงอะเอ้ยหวีดิอ๋อ ตัดผมตัดผมเอากดเร็วเกิน อ๋อแต่ว่าก่อนที่ตัดผมไป unpack ของก่อนเหรอเรากดเร็วเกินทุกคนเรา อยากจะตัดผมนั่นแหละแต่ว่าเขาบอกให้ไป unpack ก่อนว่ะมาพร้อมแล้วมาเปิดของกันดีกว่ามาเราเปิดกล่องกันเลยดีกว่าไม่ต้องยุ่งยากนะคะมาเปิดกันเลยค่ะนี่ได้โทรศัพท์ทีวีเฮ้ยเด็กคนนี้จะติดทีวีป่ะนะผมหิวแล้วแม่ฉันก็หิวเหมือนกันเดี๋ยวเราไปสั่งพิซซ่ากันนะได้เลยโทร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 ศัพท์ พิซซ่านะคะคุณต้องการจะสั่งพิซซ่า100 100 coin ใช่ไหม100 บาทมาเลยค่ะ ตอนนี้เรายังมีเงินอยู่นะแต่เราต้องทำงาน อ่ะกินให้หมดเลยนะ อาหารเย็น โอ๊ยง่วงจังเลยอะไปเราไปนอนกันดีกว่าไหมได้เลยไปนอนกันเถอะขอยังไม่ได้เปิดของในห้องนอนเลยอะรื้อของอะมีเวลาไหมไปรื้อของที่ห้องนอนก่อนนะจัดของจัดของสงสัยจังเลยว่าอาหารที่ฉันเลือกเนี่ยฉันสามารถกินได้ตลอดหรือเปล่านะแกะดีไหมโอ้โฮของแพงเลยเหรอฉันไม่คิดว่าเราไม่เคยกินมาก่อนเลยอะเราอยากจะกินไปวันอาทิตย์น่ะก็ได้นะถ้าเกิดว่าจะกินแลมนะคะมีปัญหาอยู่แล้วลูกไปแต่ว่าห้องนอนอยู่ไหนวะ ปัญหาอย่างเดียวคือหาห้องนอนก่อนเลยนะ อ๋อนี่ห้องนอนต้องทะลุห้องน้ำก่อน เปิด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 มีเขาเรียกเครื่องดนตรีด้วยนะเมโลเดียนแบบเวอร์ชันเป่าเสร็จแล้วว้าวตอนนี้เราจัดบ้านทั้งหมดแล้วบ้านใหม่ทั้งหมดต้องขอบคุณลูกเลยนะเนี่ยโอ้ขอบคุณครับที่จริงแม่ก็ช่วยเหมือนกันนะนิดนึงอะอ้าว โดนเด็กว่าอะไรกันเออที่จริงเราไม่ได้ทำอะไรเลยนะ <chuckles> เออมันนอนพักผ่อนดีกว่าไปนะสบายจังเลยมีอะไรหรือเปล่าฮะไม่มีอะไรบอกได้นะพอดีเราโตแล้วแต่ว่าทำทุกอย่างให้ตัวเองได้แล้วไม่จำเป็นที่จะต้องไปกังวลเกี่ยวกับฉันแล้วแหละถึงแม้ว่าคุณจะไปทำงานก็เหอะเลยบอกว่าฉันที่จริงอะงานฉันน่ะคือการเป็นห่วงลูกต่างหากล่ะคำพูดสวยหรูเลยเมื่อกี้ <chuckles> อ๋อโอเคครับบางครั้งฉันก็ลืมนะว่าคุณโตแล้วอ่านนิทานให้หน่อยได้ไหม อ่านนิทานเหรอโตแล้วจริงๆอ่ะอ่านนิทานโอเค เอ้าเดี๋ยวนะฉันได้อ่านนิทานเปล่าวะ <chuckles> ฉันปิดไฟเลยฉันไม่รู้อ่านนิทานหรือเปล่าสวัสดีมีอะไรหรือเปล่าคือได้ยินตื่นมาเพราะได้ยินเสียงแปลกๆเสียงแบบไหน ไม่รู้อ่ะบ้านเก่าๆอาจจะมีเสียงแปลกๆก็ได้นะบ้านทำเสียงเองได้ด้วยเหรอก็มันอาจจะเป็นโครงบ้านไงล่ะอุ้ยโครงบ้านงั้นเหรอทำแพนเค้กไหมล่ะแพนเค้กโอเคได้ นี่ทำแพนเค้กแล้วนี่มีเวลา8ครั้งต่อวันนะคะมันจะไม่สามารถทำทุกอย่างได้นะคะต้องเลือกทำนะคะพิซซ่าอะ ก็บอกจะกินแพนเค้กแล้วให้เรามาให้ลูกกินพิซซ่า อิ่มยังอะนั่นอะไรอะ มีใครอยู่ที่ประตูอะน่าจะเป็นคนที่มาส่งของอะสิ อ๋อใช่โอ้ พวกเขาวางแล้วก็ไปเลยบอกไปเลยบอกว่าเออที่จริงอะถ้าจะจ่ายมากกว่าเนี้ยถึงจะเขาจะมาแบกให้แต่ว่าเราจ่ายน้อยอ๋อเข้าใจได้ครับเดี๋ยวผมไปดูว่าพวกเขาเอาอะไรมานะเครื่องซักผ้าโต๊ะกินข้าวหนังสือว้าวมีที่ปูที่นอนใหม่ด้วยเราควรจะตกแต่งอะนะอ้าวแล้วพวกเขาเอาโซฟามาหรือเปล่าใช่อยู่ข้างนอกอะเดี๋ยวไปเอามาให้ครับเด็กคนนี้น่าจะแบกโซฟาน่าจะยังไม่ไหวนะเดี๋ยวให้แม่จัดการเองแต่ผมแข็งแรงนะคุณบอกเองนี่นะ โซฟามันเด็กคนเดียวมันจะแบกได้เปล่าเออเดี๋ยวจัดการเองดีกว่าไหมเออให้เด็กไม่ต้องเหนื่อยดีกว่าเนาะเดี๋ยวผมดูเฉยๆก็ได้ เออมีของหน่อยดีกว่าเนาะเออ มีอะไรตกแต่งได้อีกไหม ไม่น่าจะมีอะไรตกแต่งได้นะ Kitchen โอ้อันใหม่เหรอโอ้สวยอันนี้ก็เหมือนเดิมมีอะไรเหมือนเดิมอะมีอะไรแปลกใหม่วะตู้เย็นเหมือนเดิมนะเหมือนเดิมทุกอย่างเลยผ้าบ้าน แต่ว่าอันนี้ดีกว่านะยาวๆไปเลยอันเดียวอาบน้ำโอเค ยื่นฟองเอาไป แทนที่จะหยิบไปตั้งแต่แรกอะเออเออดีดีดีลูกดีระวังลื่นนะลูกนะเออโอเคทุกอย่างโอเคเปล่าเราควรจะต้องทำอะไรกันใหม่ฮะ renovate โอ้ฟังดูยิ่งใหญ่นะ renovate อะ แบบอยากให้มันดูดีกว่านี้เฉยๆอะถ้าเราตกแต่งผนังห้องได้ไหม มันมีสีไหมอะสีเหรอสีเอาสีเขียวไหมเราเป็นพวกรักธรรมชาตินะเออสีนั้นก็ดูดีนะ เออเชื่อคนง่ายดีจังเนาะเออ เราบอกสีเขียวดีเด็กก็ว่าดีโอเคเดี๋ยวมันทาสีตรงไหนเหรอ โอ้โฮมันทาสีดีขนาดนี้เลยเหรอลูกโอ้โฮ renovate ต้องใช้เวลาเออ renovate นะคะกดตรงไหนอะอ้าว renovate ไหนอ้าวเนี่ยทุกคนฉันมึนจะเลยโทษนะ renovate เขียว renovate ใช้เวลาเยอะเนาะทุกคนนะแอนย้ายไปไหนเหรอลูกก็รู้ว่าหนูเขาอะชอบหนูนี่แต่ที่เขาย้ายไปเพราะว่าเขาคงอยากจะอยู่ใกล้ๆหนูแหละแต่ว่าเขาจำไม่ได้อ๋อคิดอย่างนั้นเหรอคะโทรศัพท์ไปไหมล่ะ ได้ๆผมอยากโทรครับเราโทรไปหาแอนนะคะฮัลโหลดีมากเลยขอบคุณนะโอ้ดีฉันหาที่ที่ดีมากเป็นอพาร์ตเมนต์แล้วคอสเป็นไงบ้างคอสโทรคุยกับเขาหน่อยสิสวัสดีคุณน้าแอนสวัสดีคอสดีใจที่ได้ยินเสียงนะงานเป็นยังไงบ้างมีเพื่อนไหมเดี๋ยวไว้เจอกันนะพอดีมันไม่ได้เจอกันนานนะมีงานเยอะอะอยู่ไกลกันด้วยได้ฉันจะพยายามที่จะโทรศัพท์มาหานะถ้าสมมติมีโอกาสอะโอเคไหมฟังดูดีฮะโอเคเอาไว้คุยกันใหม่นะคิดถึงนะบ๊ายบาย เห็นไหมเธอต้องมีความสุขแน่นอนเลยที่ได้คุยกับลูกอะ ผมคิดอย่างนั้นเหมือนกันแหละเจอจิ้งจอกตัวนี้ด้วยอะหนังสือจากหนังสือเก่าอะดูไม่ค่อยเหมือนจิ้งจอกเท่าไรนะไม่ถึงตัวละครพูดนะความเป็นจริงฉันว่ามันเหมือน ถ้าถามตัวจริงฉันว่าเหมือนน่ารักมากเลยนะเดี๋ยวจะเก็บไว้ใน Filofax นะโอเค Filofax ออสได้เจอเจ้ารูปภาพนี้ตอนที่เขาอายุ7ขวบเนาะเขาที่ชอบวาดรูปจริงๆนะโอ้โฮ7ขวบวาดได้ขนาดนี้เลยเหรอโอ้พร้อมที่จะอัปเกรดบ้านใหม่แล้วนะคะเอ ยังไงต่อดีกินข้าวหรือยังเออ กินข้าวหน่อยๆหนึ่งแล้วกันเนาะเออโอเค เปลืองไปไหมเนี่ย เออเดี๋ยวไปเล่นไปเล่นไหมไปเล่นไหมเล่นเล่นมาเป็น X เออ O เออ O X X O X โอ้ไม่มีใครชนะเลย X เออ X เออ อะชนะเลยลูกเออเดี๋ยวกันเกมไม่จบสักทีทั้งวันนะเออ ไปเล่นกันใหม่นะคะเออโอเคไปทำอะไรต่อดีอะสั่งพิซซ่าไม่เอาสั่งพิซซ่าไม่ได้นะมันดึกแล้วนะคะอาบน้ำไปแล้วนี่หว่า มืดแล้วซักผ้าไม่ได้เนาะไปนอนดีกว่าไหมไปไปนอนไปนอน ไม่ดูใต้เตียงไม่มีอะไรอยู่ใต้เตียงใช่ไหมเราไม่กล้าบอกว่าเราเป็นนักล่าปีศาจที่เก่งกาจเพราะว่าถ้าเกิดปีศาจมันมาฉันหนีก่อนแต่ว่ายังไงก็ต้องตอบข้อสุดท้ายนะเพราะว่า <chuckles> ฉันเป็นนักล่าปีศาจที่เก่งที่สุดเลยไม่ต้องกลัวหรอกโอ้ปีศาจไม่มีโอกาสที่จะมาจัดการเลยสินะโอ้ขอบคุณมากเลยรู้สึกสบายใจขึ้นเยอะเลยฝันดีนะที่รักขออ่านนิทานหน่อยได้ไหมอ่านพรุ่งนี้แล้วกันเนาะพอดีมันไม่ให้อ่านโอเคฝันดีโอเควันพุธนะคะวันพุธในเกมนะคะสวัสดีตอนเช้าใครมาเอ้ยอะไรอะเฮ้ย มันเห็นหญ้าในสวนน่ะไปตัดหญ้ากันดีไหมอะหญ้ามันขึ้นน่ะหัวเราะทำไมเด็กหัวเราะทำไมไม่รู้ว่าเด็กอยากจะตัดหญ้าทำไมเนาะทีวีนี่เปิดไม่ได้เหรอ ทำไมทีวีเปิดไม่ได้อะ ทำอาหารอะไรดีอะไม่มีอะไรกินของเก่าไปก่อนแล้วกันเนาะไม่เอาอีกเอา ไม่ยอมกินอีกเอ้าอิ่มเหรอเด็กไม่กินว่ะออกไปข้างนอกออกไปข้างนอกอะเด็กอยากจะออกไปข้างนอกเนาะถอนหญ้านะคะหญ้า ขยันจริงๆถอนหญ้า เอาต้นไม้ออกนะคะโอเคทำชิงช้า หญ้าถอนหญ้า ดีขึ้นเยอะเลย ตอนนี้สวนนี่น่าอยู่แล้ว เรามาซ่อมชิงช้ากันเถอะ เอ renovate รั้วออกไปข้างนอกก่อนเลยกันเนาะซูเปอร์นะคะตังค์มีป่ะวันนี้ตังค์เรามีป่ะเนาะ ไม่มีตังค์เนาะโอ้เสื้อแพงทั้งนั้นเลยทุกคนโอ้ยต้องไปทำงานก่อนสิเงินเราเอาไปซื้อพิซซ่าหมดแล้วอ่ะดิ มีอะไรคิดอะไรอยู่หรือเปล่าอยากจะไปสำรวจป่าจังเลยโอเคหรือเปล่าไปคนเดียวเลยเหรอแต่ว่าต้องระวังตัวด้วยนะ ระวังตัวอยู่แล้วไว้เจอกันอ้าวแล้วอาหารเย็นอะอาหารเย็นไม่กินด้วยแล้วพิซซ่าเมื่อกี้มาส่งแล้วเราก็ไม่ได้ไปรับมันก็เลยไปเลยเหรอ เขาไม่อยู่แล้วเราทำอะไรวะเนี่ย มีอะไรให้ทำอ่ะ คงต้องเติมเนาะ ทำอะไรไม่ได้หรอกรอเด็กคนนั้นกลับมา renovate สวน renovate รั้วรอโอเคเอามาพอดีกลับมาแล้วเป็นไงบ้างสนุกไหมป่าใหญ่น่ากลัวอย่าไปไกลล่ะโอเคไหมไม่ไกลแน่นอนไว้สำรวจกันตอนวันเสาร์อาทิตย์ไหมได้ได้แค่สงสัยว่า คุณทำงานอีกครั้งเมื่อไหร่อ่ะฉันก็อยากจะอยู่กับเธอนะแต่ว่างานสำคัญนะสิฉันรู้แล้วแต่ว่าผมก็จะต้องเริ่มโรงเรียนอีกแล้วสินะเดี๋ยวเอาไว้มาแชร์บรรยากาศตอนเลิกเรียนไหมโอเคไหม น่าจะมีอะไรตื่นเต้นเยอะๆเลยนะก็น่าสิเนาะ เล่นชิงช้าไปลูกเออ ชิงช้าไปลูกเออแต่ว่าเล่นชิงช้าแล้วมา renovate รั้วไม่ได้เหรอแทนที่จะ renovate รั้วได้เป็นน้องอย่าเพิ่งน้องอาบน้ำยังเออน้องอาบน้ำก่อนแล้วน้องไม่กินข้าวอะเมื่อกี้ยังกินข้าวไม่เสร็จเลยอะเสร็จแล้วไม่รู้จะมีเวลาไปกินข้าวไหมนะโอ้เสื้อตัวใหม่นะคะเสื้อสวยดีนะลูกโอ้ใส่ไม่ได้อ่านนิทานแน่นอนเลย ดึกเกินโอเคต้องทำงานใช่ไหมพรุ่งนี้ต้องทำงานแล้วสินะคิดถึงลูกแน่นอนถ้าต้องทำงานอ่ะได้เจอกันเสาร์อาทิตย์ไงแต่คุณจะกลับมาทำงานวันจันทร์ถึงวันศุกร์ใช่ไหมผมต้องไปโรงเรียนสินะเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ของเราทั้งคู่ไง ที่ใหม่เป็นยังไงบ้างที่ลูกคิดว่า ก็กังวลนิดหน่อยพอดีว่าบ้านมันค่อนข้างจะเขอะงะเงอะงะมันน่ากลัวเสียงมันกอแกกกอแกกอะค่ะแต่ว่า รู้สึกว่าเหมือนกับเป็นบ้านขึ้นมามากแล้วแหละ มันบ้านใหญ่แล้วก็มีสวน แม่ว่าไงบ้าง ถ้าสมมติลูกชอบแม่ก็ชอบอะไร โอ้จริงเหรอฮะ แต่ว่าผมวาดรูปบ้านไว้ โอ้โหไปนอนเถอะนะ ฝันดีนะ ขอบคุณที่เป็นแม่ผมนะฮะ ตอนนี้ไม่อธิษฐานแล้วง่วงมาก โอเค ปิดไฟ โอเค ทุกคนเดี๋ยวเราจะหยุดไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ